สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้ยซิดนีย์นุ้ย channel นะคะ ช่องที่มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง แต่มีความจริงใจให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกทุกท่านค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน วันนี้อากาศดีดีค่ะทุกคนวันนี้มีแดดด้วย วันนี้กรมอุตุบอกว่าฝนไม่ตกค่ะทุกคนแล้ววันนี้มีแดดนะคะ วันนี้อากาศจะอบอุ่นค่ะทุกคน อุณหภูมิสูงสุดก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด องศาค่ะทุกคน เดี๋ยวพอเวลาบ่ายสามโมงเย็นก็อาจจะอุณหภูมิก็จะลดลงมาเหลือประมาณ สิบสามสิบสี่ องศา แล้วก็จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆค่ะทุกคน แล้วก็จะอากาศก็จะเย็นอีกเป็นเรื่องปกติค่ะทุกคน เพราะว่าขณะนี้ก็คือยังอยู่ในฤดูหนาวอยู่เลยค่ะทุกคน ฤดูหนาวบ้านนุ้ยก็จะอยู่จะยิงยาวไปจนถึงอีกประมาณถึงเดือนกันยายนค่ะทุกคนประมาณนี้แหละค่ะทุกคนกันยาตุลานี้ก็ยังมีอากาศหนาวยังมีอากาศเย็นอยู่ค่ะทุกคน วันนี้นุ้ยก็เลยจะพาพี่ๆเพื่อนๆไปเดินออกกำลังกายด้วยกันค่ะทุกคน หลังจากที่นุ้ยไปส่งลูกที่โรงเรียนเรียบร้อยแล้วก็คือทำงานบ้าน เล็กๆน้อยๆก่อนช่วงเช้านุ้ยก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆออกไปเดินกำลังกายกันค่ะทุกคนเพราะว่าการออกกำลังกายนั้น จะทำให้เลือดลมของเราสูบฉีดได้เต็มที่ค่ะทุกคนแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวเองด้วยค่ะทุกคนก็คือมันก็ดีนะคะทุกคนเพราะว่าหลังจากที่นุ้ยเป็นเคยเป็นโควิดมาก่อนคราวนี้มันทำให้เรามีอาการรู้สึก เหนื่อยง่ายค่ะทุกคนแต่การที่เราได้เดินออกกำลังกายเนี่ยทำให้ ปอดของเราได้ได้ทำงานแล้วก็กลับมาทำงานได้ปกติมากยิ่งขึ้นค่ะทุกคนแต่ว่าอาการเหนื่อยหอบนี้ก็ยังมีอยู่ค่ะทุกคน แต่ก็อาจจะนุ้ยก็จะไม่หยุดออกกำลังกายค่ะทุกคนก็จะพยายามที่จะออกกำลังกายไปเรื่อยๆนะคะทุกคน วันนี้นะคะทุกคน คลื่นแรงมากมากเลยค่ะทุกคนลมก็ค่อนข้างที่จะแรงด้วยค่ะทุกคนดูดู แต่ก็ยังมีคนเล่นเซิร์ฟอยู่นะคะทุกคนแต่ว่าหาดปิดค่ะ ชายหาดเขาห้ามว่ายน้ำกันค่ะทุกคนคนที่สามารถที่จะลงไปเล่นน้ำได้ก็คือพวกที่เล่นเซิร์ฟค่ะทุกคน เห็นไหมคะ เดี๋ยวดูดูเกลียวคลื่นดูดูค่ะทุกคนเห็นไหมคะ ถ้าอันนี้อันนี้เรามองที่ตาเปล่านะคะทุกคนมองที่ตาเปล่าเราก็อาจจะไม่เห็นมันสูงเท่าไหร่นะคะทุกคนแต่ถ้าเราอยู่ในอ่าในน้ำจริงๆนะก็น่าจะสูงอยู่ประมาณอ่าสูงกว่า สามเมตรขึ้นไปค่ะทุกคนประมาณนี้ค่ะทุกคนไม่ต่ำกว่าสามเมตรแน่นอนค่ะเพราะว่าอ่าดูจากลักษณะแล้วว่าค่อนข้างที่จะอันตรายอยู่นะคะทุกคน แล้วก็เวลาที่คลื่นเข้ามาแบบเนี้ย การที่ เราว่ายน้ำได้ ว่ายน้ำได้อย่างเราว่ายน้ำได้อย่าง บึงได้ว่ายน้ำได้อย่างคลอง หรือว่าสระว่ายน้ำเนี่ย เราไม่สามารถที่จะไปว่ายที่นี่ได้นะคะทุกคน เราไม่สามารถที่จะว่ายได้นะคะเหมือนเอาชีวิตไปทิ้งเลยล่ะค่ะทุกคน นี่ค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าใครเจอ คลื่นแบบนี้ นุ้ยขอแนะนำนะคะทุกคน เวลาที่เราไปเราไม่ได้เล่นกระดานโต้คลื่นใช่ไหมคะถ้าเราไปเล่นน้ำห้ามโต้ขึ้นข้างบนนะคะถ้าโต้ขึ้นข้างบน คลื่นมันจะซัดที่หน้าอกเราแล้วมันจะทำให้เราจุก และอาจจะทำให้เราเสียชีวิตได้นะคะเวลาที่เราเจอคลื่นแบบนี้ให้ดำลงข้างล่างค่ะทุกคนพอเวลาเราดำลงข้างล่างใช่ไหมคลื่นมันก็จะขึ้นด้านบนหัวเราใช่ไหมเราจะดำลงไปข้างล่างคลื่นมันจะดูดเราลงไปข้างล่างดูดลงลงไปที่ใต้ใต้ทะเลเพราะฉะนั้นแล้วพอเวลาที่นั้นพอเวลาที่เรากะแล้วว่าประมาณกี่วินาทีเนี่ยเราก็กะประมาณเอาว่าคลื่นมันพ้นหัวเราไปแล้วเราให้ให้เรารีบรีบขึ้นเพื่อที่จะไปหายใจ บางทีบางครั้งอะถ้า ลมแรงหรือว่าคลื่นมันมาแบบว่ากระชั้นชิดเนี่ยมันก็เป็นอันตรายเหมือนกันนะคะทุกคน แต่ว่ามันก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับว่าถ้าใครมีโอกาสได้มาเล่นน้ำทะเลแบบนี้ ก็ ทำอย่างที่นุ้ยบอกนั่นแหละค่ะทุกคนแต่ว่า <laughs> บอกตรงๆอ่ะทุกคนจริงๆแล้วแบบนุ้ยเคยไปฝึกฝึกแบบนี้แล้วเราต้องเราต้องฝึกนะคะทุกคนถ้าคนที่มาอยู่ที่นี่ คุณจะว่ายน้ำไม่เป็นไม่ได้นะคะวันใดวันหนึ่งเพราะว่า เราอยู่บนเกาะใช่ไหมคะแล้วก็ทะเลที่อยู่ล้อมรอบอ่ะมันเป็นทะเลแปซิฟิกมันคือมันเป็นแบบ ทะเลที่ค่อนข้างที่จะอันตรายอยู่ค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะต้องอรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการว่ายน้ำด้วยค่ะทุกคน
วันนี้ชายหาดปิดนะคะ ทุกคนไม่อนุญาตให้ใครลงไปว่ายน้ำค่ะทุกคน จะเล่นได้ก็ต่อเมื่อพวกที่เขาเล่นกระดานโต้คลื่นค่ะเพราะว่าอ่าวันนี้คลื่นแรงมากแล้วก็อ่าคลื่นเห็นไหมคะทุกคนสังเกตไหม ว่าคลื่นมันจะมีแต่ทรายเห็นไหมคะ เหมือนกับว่าเห็นไหมเราจะสามารถมองเห็นสีทรายได้เลยค่ะทุกคนเหมือนกับว่า เวลาที่คลื่นมาแล้วคราวนี้เวลาคลื่นมันม้วนตัวลงเนี่ยเห็นไหมคะ คลื่นม้วนตัวลงน่ะมันก็จะนั่นน่ะเหมือนแบบ มันจะทำให้ อ่ามันลึกมากเลยนะคะทุกคนเพราะว่ามันดึงทรายออกนอกทะเลใช่ไหมคะมันลึกมากเลย คนที่เขาเล่นได้ก็ก็คือพวกที่อ่าเล่นเซิร์ฟอะค่ะทุกคน เห็นไหมขนาดพวกเล่นเซิร์ฟก็ยังแบบว่า ยังยังเหมือนกับประมาณว่ายังลำบากอยู่เลยนะเพราะว่า คลื่นมันลูกใหญ่แล้วก็มันแตกเร็วด้วยค่ะทุกคน เห็นไหม น่ากลัวมากเลยอะ นี่มายืนอยู่ตรงริมทะเลนะคะทุกคน ว้าว วู้ฮู้ วู้ฮู้ ไม่ปานสึนามิแท้ละ เอ้ยอะ น่ากลัวมากเลยเนาะ เนี่ยถ้าเจอคลื่นแบบนี้นะคะทุกคน การที่เราว่ายน้ำอย่างคนเอเชียเราอะ ห้ามลงไปเล่นนะคะทุกคนตายนะคะ ไม่รอดนะคะ ทุกคนบอกเลยไม่รอดนะ แต่ถ้าสมมติว่า อ่ามันเหตุการณ์วิกฤตถ้าเราเจอคลื่นแบบนี้ห้ามโต้นะคะ ทุกคนให้เราดำดิ่งลงข้างล่างนะคะ ดำดิ่งลงข้างล่าง แล้วค่อยโผล่ขึ้นมาหายใจ อันนี้มันเป็นเทคนิคของอ่าอ่านักเล่นเซิร์ฟ แล้วก็คนที่เขาว่ายน้ำที่นี่เขาสอนให้ อ่านุ้ย นุ้ยแล้วก็เด็กๆอ่าว่ายน้ำแบบนี้นะทุกคนโว้ เอ้ย มาแล้วน้ำเริ่มไล่เข้ามาใกล้แล้ว สวยเนาะทุกคนดูดิ สวยแต่ไม่ <laughs> สวยแต่ไม่น่าเล่นค่ะทุกคน ดูดูคลื่นแต่ละลูกนะคะทุกคนประมาณสูงประมาณน่าจะประมาณห้าเมตรได้อะ โว้ พอมันมาแล้วก็ มันแตกแล้วมันในนั้น คือคล้ายคลื่นมาสูงก็จริง พอเวลาที่มันตกลง มันก็ดึงทรายกลับไปเลยค่ะทุกคนดูดู น่ากลัวเนาะ ดูตรงนี้
ถ้าเป็นคลื่นทะเลแบบนี้เราสามารถที่จะลงไปเล่นน้ำได้นะคะทุกคน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วอะเราก็ต้องดูที่ธงปักตรงที่ชายหาดด้วยนะคะทุกคน ถ้าเขาบอกว่า beach closed ก็คือชายหาดนี้ปิดห้ามลงไปเล่นน้ำก็ห้ามนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเพิ่มภาระให้ lifeguard เขาค่ะทุกคน ถึงแม้ว่าเขาจะมีหน่วยกู้ภัยอยู่ที่ริมชายฝั่ง ริมหาดแต่เราก็ต้องรักษาชีวิตตัวเองไว้ค่ะทุกคน ส่วนภาพนี้คลิปวิดีโอนี้นะคะทุกคนภาพนี้ นุ้ยถ่ายไว้เมื่อตอน สองสาม วันที่แล้วค่ะทุกคน เพราะว่านุ้ยเป็นคนที่ชอบเดินออกกำลังกายไปที่ทะเลค่ะทุกคน แล้วเราก็จะเห็นน่ะ ท้องทะเลบางทีบางครั้งก็ เห็นชายหาดเห็นท้องทะเลที่แบบว่า คลื่นแบบเบาๆ เบาๆสำหรับนักว่ายน้ำสำหรับคนที่ว่ายน้ำหรือว่ากำลังหัดเล่นเซิร์ฟค่ะทุกคน แต่ว่าก็ ไม่เป็นที่น่าพอใจสำหรับชาว เล่นเซิร์ฟค่ะทุกคน ส่วนภาพนี้นุ้ยถ่ายไว้เมื่อตอน อาทิตย์ที่แล้วค่ะทุกคนเป็นช่วงที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะฟ้าหลังฝนค่ะทุกคนคือฝนเพิ่งจะหยุดตกไปพายุเพิ่งจะหายไปดูค่ะทุกคน ชายหาดเงียบมากมีคลื่นแบบเบาๆมีคลื่นเล็กๆเบาๆซึ่งนุ้ยไม่เคยเห็นเลยค่ะทุกคนนุ้ยไม่เคยเห็นทะเลที่นี่มีแบบนี้มาก่อนเลยค่ะทุกคนนี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะทุกคนที่นุ้ยเห็นแบบทะเลแบบ เงียบมากทะเลแบบคลื่นแบบอุ้ยแบบว่าเบา เหมือนทะเลอ่าเมืองไทยเลยค่ะทุกคนนุ้ยเพิ่งจะเคยเห็นที่นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะเนี่ยปกติมีแต่อะไรก็ไม่รู้ บ้าคลั่งเลยค่ะทุกคน แต่อันนี้สำหรับคนเล่นอ่าคนว่ายน้ำอาจจะชอบค่ะทุกคนเพราะว่าอ่าเขาก็ค่อนข้างที่แบบว่า มันก็มันก็ง่ายมันก็สะดวกมันก็ ดีสำหรับคนที่ชอบว่ายน้ำค่ะทุกคนแต่ว่า <laughs> ไม่เป็นที่น่าพึงพอใจสำหรับชาวเล่นเซิร์ฟนะคะทุกคนแต่ว่าบรรยากาศแบบนี้เงียบๆไม่ค่อยมีคลื่นสูงแบบเนี้ยนานๆจะเห็นทีค่ะทุกคนปีละกี่ครั้งเหอะ สองสามครั้งได้มั้งปกติก็แบบอืม พ่อเอ้ยแม่เอ้ยคลื่นแรง